อะไรนะ
ต้องขอทานโทษ เวลาเหลือ ต้องขอประทานโทษ ขแมร์ด้วยครับ เวลาเลทมาค่อนข้างเยอะจริงครับ
อ๋อเปิดฉากมาก็เป็นเนี่ยดาวซันโวครับโอ้มอนเนี่ยจับตาดูดีครับหมายเลข13ครับ สีเสื้อนี่เหมือนกันครับเสียงทางไปเรียบร้อยเป็นทางด้านขแมร์ครับ
ใช่ครับวันนี้
โอ้โหแล้วลูกนี้เนี่ยถ้าจับบอลนี่อย่างเท่เลยครับคุณโต แต่ไปอยู่ทางด้านพี่เจี๊ยบเนี่ยครับ แทงขึ้นมายังอยู่ที่คุณทำชิ่งหลุดแบงขวายิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับ เอาครับแม่ เปิดฉากมานี่ก็ต้องบอกว่า ทำแม่นี่ มีโอกาสต่อบอลแล้วได้จบแล้วครับ นี่ครับถ้าจะมาเล่นกันทางด้านน้องมิวสิกก็ต้องมาครับขนมาให้หมดครับ เปิดแล้วเก็บบอลลงได้ลูกนี้สวยครับ โอ้โหวันนี้
ยังได้
ไปแล้วยิงเนี่ยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โหต้องชมเลยครับนี้ลุยได้สวยจริงๆครับพีท ได้ประตูเลย สิก
โอ้ กำลังบอกเลยว่าต้องจับตาดูหมายเลข11คนนี้นะครับ17เนี่ยครับ
แล้วก็ ต้องดูด้วย ว่ากองหน้าน้องมิวสิกนี่ จะยิงได้หรือเปล่าวันนี้ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยเป็นกอบเป็นกำครับมอน แม่ขแมร์นี่โดนนำค่อนข้างเร็วเลยครับวันนี้ จังหวะเสียประตูเมื่อสักครู่ครับ โดนเข้าประกบสองคนแต่ยังเอาตัวรอดมาได้แล้วยิงลูกนี้เสียบเสาเลยครับ ยังได้อยู่ นี่ครับ ให้มาลูกนี้ ดูว่าคุณโดนเข้าจากด้านหลังครับ เจ็บหรือเปล่าครับเนี่ยครับโดนปะทะมาสักครู่ครับ
ลองปรับเสียงไมค์เบาหน่อยเผื่อมันจะใช้ได้ เห็นเวลาพูดมันเหมือนดับพูดแล้วดับพูดแล้วดับ วัตต์มันน้อยอะกำลัง
ฟรีคิกจังหวะนี้เล่นสั้นครับคะแนน ให้มาลูกนี้คุณ โอ้แล้วจังหวะสองนี่ยังได้อยู่ครับกรรมการให้เล่นต่อครับ พีท ทะลุ ให้ทะลุช่องลูกนี้แต่ยังเซฟไม่ได้แล้วเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ แม่ยังไม่ออกด้วยครับนี่ พี่อ่าน ออกลูกนี้โดนทำฟาวล์ซัด ได้เป็นฟรีคิกเอาครับได้ยกครับทำไมพี่อัน กึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ครับ แถวสองยังเป็นคาแมร์เก็บได้ครับทางขวา คุณยิงมาแล้วฉลับ จังหวะสองนี่ยังเตะทิ้งออกมาบอลอยู่ที่เจี๊ยบ พีทตรงกลางเช้านิดนึงครับ โอ้วันนี้นี่คะแนนนี่เข้าได้บีเร็วทุกคนเลยครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับ ให้มาขวาสุดครับอยู่ที่ล็อกสวยจังหวะนี้ทะลุช่องไม้มองทางขวาดู เล่นแล้ว แต่บอลยังไม่ออกด้วย ลูกนี้ แต่เก็บจะดักได้ครับ ยังแก้ไขกันได้ครับบอลอยู่ที่อัน โอ้แล้ว แก้ไขกันสวยจังหวะนี้ขะแมร์ให้ตามช่องมาครับ พี่จ๊อบช้านิดหนึ่งครับ โอ้จะทำชิ่งกันจังหวะนี้ก็ยังให้กันไม่ตรงนะขะแมร์นี่ครับ การเจอกับน้องมิวสิกก็ต้องบอกว่าแม่เก่งครับขะแมร์นี่ครับการออกบอลหลายๆครั้งครับจากลูกง่ายๆนี่แม่มันก็ ลำบากครับ โดยเฉพาะตรงกลางครับแน่นมากครับของน้องมิวสิกนี่ครับ รูปร่างสูงใหญ่ทั้งคู่ตรงกลางของน้องมิวสิกครับ แล้วจังหวะนี้บอลออกข้างไปแล้วครับ จะทุ่มใจหรือเปล่าครับนิชคุณ การ์ด ที่อ่านตัว สั้นๆอยู่ครับออกมาทางขวายังทันครับ พีท หลุดมาทางขวาลูกนี้ยิงเลยครับแล้วยังปัดออกไปได้ครับมอนยังได้อยู่ครับ โอ้โหดูครับแม่ จังหวะยิงจนได้ครับโอ้จังหวะแรกนี่เหมือนไม่มีมุมแล้วครับแต่เข้ากลางแล้วใส่ลูกนี้ยังได้ประตูครับ โอ้เกมนี้นับหนึ่งแล้วสำหรับมอนครับ โอ้ยิงมาทุกแมตช์เลยครับ ตอนนี้นี่เป็นดาวซันโวเดี่ยวเลยครับ ชาร์จ ออกมาซ้ายสุดจังหวะนี้ดูครับให้มาแล้วตรงกลางแถวสองยังเป็นนิชคุณครับ มอนดูครับออกมาทางซ้ายสุดครับพีท แตะเข้าในแล้วตั้งมาแล้วยิงลูกนี้ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูพี่โกยปัดทิ้งออกมาได้ครับ พี่ก๊อฟมาจับบอลห่างตัวไปนิดหนึ่งครับ การ์ดแล้วแม่ลูกนี้ยังหมุนทิ้งออกไปครับพี่ไฝ แต่น้องมิวสิกนี่ตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่ครับแข่งมา3นัดครับมี9แต้มครับชนะรวดครับ ส่วนทางด้านขแมร์ครับ มีทั้งชนะเสมอแล้วก็แพ้ครับ แต่ละเกมนี้มาตามหลังอยู่2-0ครับ เดี๋ยวต้องดู เกมต้องบอกว่าเวลายังเหลือค่อนข้างเยอะเลยครับ โอ้แล้วจังหวะนี้จะก้มลงไปหม่งนี่หม่งไม่โดนครับโอ้แล้วไปกระแทกกันอีกครับ ด้านข้างเอาน้ำมาให้ได้ครับ ขะแมร์ มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วครับ จะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวต้องเปลี่ยนตัวเลยครับ เดินกระโผกกระเพกอยู่ครับ นี่จังหวะที่ตั้งใจจะเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่แล้วมันตอนที่เปิดมาแล้วก้มตัวลงไปหม่งนี่ชนกับพี่ฝ่ายครับ โอ้โหน่าจะไม่ไหวหรือเปล่าครับเนี่ยครับยังมีเขียวอยู่ข้างสนามครับ ลงความสามารถลงมาเป็นกองหน้าแทนตำแหน่งกันได้ครับ นี่ครับเตะคืนให้ครับจังหวะนี้ เป็นสปิริตครับ จังหวะเจ็บเมื่อสักครู่ครับน้องมิวสิกก็ คืนบอลให้ครับตั้งเล่นกันใหม่ครับพี่อ่านโยนยาวลูกนี้แล้วมงแม่บอลเกือบจะผิดเหลี่ยมครับพี่ไฝ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับแม่ แต่ลูกโยนยาวก็ยังเป็นจุดเด่นของพวกเขาอยู่ครับจากพี่อ่านครับ ยิงลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มครับคะแนน มงตั้งกลับมาใหม่ลูกนี้ลึกไปหรือเปล่าแต่แล้วยังไปครองบอลลูกนี้ยังไม่ออกด้วยครับ อยู่ที่พี่อ่านครับโยนยาวอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านพี่ไปครับแล้วพี่โตลูกนี้ พยายามไปล้วงบอลไม่ให้ออกข้างครับโอ้แล้วมงต่อลูกนี้บังคับทิศทางให้ตรงกรอบไม่ได้ครับ แต่ได้ขึ้นคนเดียวเลยเมื่อสักครู่พี่ก๊อฟ ยังเก็บได้ครับบอลอยู่ที่พี่โต ให้มาลูกนี้พีทยังไม่ออกด้วยครับ โอ้แล้ว บอล กรรมการให้เป็นออกข้างครับ ตามฝั่งเลยครับออกมาทางขวาครับแม่ นี่ครับตอนนี้ต้องมา เปิดเกมอยู่ข้อไข่น้องมิวสิกครับสกอร์ตามหลังอยู่2ประตูครับ แต่ถ้าได้ประตูตีไข่แตกมาลูกเกมน่าจะดีขึ้นครับ ตอนนี้ก็ยังควานหาประตูแรกอยู่ครับสำหรับขะแมร์ ตรงกลาง พี่เจี๊ยบเบิ้ลเร็วเลยครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วยิงลูกนี้ยังตกทิ้งออกไปได้ครับจังหวะสอง ฟาวไปก่อนแล้วครับนี่ครับมาจากด้านหลังครับ เหลี่ยมดีกว่าซัด กอล์ฟแล้วลงไปสวยจังหวะนี้โดนไปเลยครับ ได้รับใบเหลืองเลยครับทีจังหวะนี้จังหวะตัดเกมครับแม่ถ้าหลุดไปว่าแต่คู่นี้ได้ลุ้นเลยครับคะแนน มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ต้องพยายามเน้นครับต้องละเอียดในทุกๆจังหวะเอาคะแนน เปิดมาลูกนี้ก็ยังติดกำแพงบอลลอยโด่งแล้วเก็บบอลเล่นได้ที่พี่เจี๊ยบครับ โยนยาวมาให้ กองหน้าลูกนี้ยังเตะทิ้งออก โอ้แล้วกรรมการให้เป็นลูกฟาวล์จังหวะนี้จังหวะจะเตะเคลียร์โดนสกัดจากด้านหลังครับ โดนแท็กนิดหนึ่งจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์เลยครับตั้งเล่นเร็วเลยครับคะแนน ออกมาที่พี่อ่านทางขวาแล้วมองยาวแล้วครับดูครับ ยิงไกลก็ยังไม่ตรงกรอบจังหวะนี้ ก็ต้องบอกว่าพี่อ่านนี่ก็เป็นคนที่เท้าหนักอีกคนครับ ตอนนี้ยังยิงไม่ตรงกรอบ ให้ตามช่องมาตัวประกบติดเลยครับ ได้ฟรีคิกบ้างครับน้องมิวสิก หลังจากปล่อยให้คะแนนบุกอยู่นานครับตอนนี้ได้ฟรีคิกขึ้นมาแล้วพีปั่นแล้ว แม่บอลข้ามคานไปนิดเดียว บอลอยู่ที่กัสครับ แต่ว่าให้ทะลุช่องมาลูกนี้เกี่ยวตวัดเร็ว บอลอยู่ที่พีทแต่ช้าไปนิดนึงครับ ปั๊มบอลกันแล้วพี่เจี๊ยบพี่ฝ่ายเบิ้ลยาวลูกนี้หลุดมาทางซ้ายแล้วครับ2-2ครับ ได้เป็นลูกทุ่งครับน้องมิวสิกแม่มีเปลี่ยนทุ่งครับพี่เจี๊ยบพีท ดูครับแต่เข้าในแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ได้ประตูที่2ครับสำหรับตัวเองครับแล้วเป็นประตูที่3ของน้องมิวสิกครับ นี่ครับจะต้องเปลี่ยนตัวเลยครับ แม่เอาจัดออกครับนี่เป็นตัวเดินเกมเลยครับของขะแมร์ครับตอนนี้ ข้ามฟ้ามาทางขวาบ้างครับพีทนี่ไปทั่วสนามเลยครับ พี่เจี๊ยบ โต พีท แล้วเดือด หลบไปแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหแต่ต้องชมผู้รักษาประตูเลยครับออกมาได้เร็วมากครับจังหวะนี้แต่ถ้าออกช้ากว่านี้อีกนิดเดียวครับพี่โตนี่ได้วางเท้ายิงเน้นๆแน่นอนครับ จังหวะนี้ยังได้ลูกเตะมุมครับน้องมิวสิก ย้อนกลับมาที่เจี๊ยบเล่นสั้นๆครับจังหวะนี้คืนมาที่พีทแล้ว สุดจะโต้กลับแล้วครับบอล อยู่ที่พี่ก๊อฟ แต่ลูกนี้จับไม่ดีครับ ยังเก็บได้ครับน้องมิวสิกพี่เจี๊ยบวันทูหลุดมาทางซ้ายครับแล้วมากันสองคนครับมอน ตรงกลางยิงไปแล้วได้ประตูที่สี่ครับโอ้โหน้องมิวสิกเนี่ยคมจริงๆครับวันนี้พีท เมื่อมีโอกาสที่ทำได้ทุกต้องบอกวันนี้คมมากครับ โอ้มีโอกาสยิง4 ครั้งได้3 ประตูครับพีท ลูกนี้ต้องบอกว่าวางเท้าเน้นๆเลยครับแปให้มันตรงกรอบครับแล้วก็เสียบเสาเลยครับเป็นประตูแฮตทริกเลยครับจังหวะนี้ เป็นประตูที่4ให้กับทีมครับแล้วประตูที่3ให้กับตัวเองครับ โอ้ขะแมร์นี่ต้องบอกว่าวันนี้งานหนักจริงๆครับมาเจอกับน้องมิวสิกครับ แค่ฟอร์มที่ผ่านมานี่ยิงถล่มทลายเลยครับน้องมิวสิก ชนะแมตช์เราไม่ต่ำกว่า3 ประตูครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับขะแมร์เนี่ยบอลออกหลังครับ ยัดมาแล้วลูก บอกว่าน่าจะเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วกรรมการเนี่ยให้เป็นลูกเตะมุมครั้งที่2ของขะแมร์ครับ จังหวะสุดท้ายนี่น่าจะไปโดนผู้เล่นน้องมิวสิกออกครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับขะแมร์ โยนเลียดมาแล้วยิงสวนเลยจังหวะนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรกนี่เหลือนาทีเศษๆเท่านั้นครับ พีท ควายมา ยังได้อยู่ทางขวาน้องมิวสิก แต่จะให้พีทนี่ดักไว้ได้สวย จ่ายมาติดที่โต ทะลุขึ้นมาแล้ว โอ้โหจังหวะนี้นี่กรรมการนี่ให้ฟาวล์กับน้องมิวสิกครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับดูครับดูที่บอลสองคนครับ แล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้เล่นลูกสูตรแล้วแม่มีให้ตัวไปหลอกอยู่ตรงเสาคนหนึ่งครับ ย้อนกลับมาให้มอนี่โบกประตูที่2กับตัวเองครับ โอ้เกมนี้มีลุ้นแฮตทริกอีกคนแล้วครับน้องมิวสิกยังไม่จบในครึ่งแรกเลยครับตอนนี้นำขะแมร์เป็น5-0ครับ โอ้ขะแมร์นี่เสียประตูแล้วเหมือนไปช็อตกันเองครับ เกมของตัวเองนี่แม่ปกตินี่เสียประตูค่อนข้างยากครับ วันนี้เจอกับน้องมิวสิกเนี่ยงานหนักจริงๆครับจังหวะนี้พี่จ๊อบ อ่าน ออฟ ให้มาลูกนี้ยังติดอยู่ครับ พีคควายส่งมาลูกนี้สวยแก้ไขสวยครับพี่โต ตรงกลางมอน แต่ยังกลับมาตั้งกันใหม่ครับเนี่ยพยายามเน้นการครองบอลครับน้องมิวสิกตอนนี้อยู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ แล้วให้มาลูกนี้นี่ดีดง่ายๆเลยครับ โอ้โหนี่แม่ยิงลูกนี้นี่ถวายพานให้เลยครับมีหน้าที่ยิงตรงกรอบแค่นั้นครับโอ้แฮตทริกถึง2คนแล้วตอนนี้น้องมิวสิก โอ้ฟอร์มฮอตจริงๆครับแต่ยิงถล่มทลายนี่ครับน้องมิวสิกโดยเฉพาะคุณหมอครับเกมนี้แฮตทริกแล้วครับ แล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับ พักดื่มน้ำ